ถามว่าทำไมนักบินต้องเก็บล้อด้วยครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะตอบสักสองข้อละกันนะคะ อันดับแรกเลยก็คือเป็นเรื่องของความสูงนะคะ หลังจากที่เครื่องบิน Take-off ขึ้นไปอ่ะล้ออ่ะไม่จำเป็นต้องใช้แล้ว แต่ในขณะเดียวกันมันจะเป็นแรง drag หรือว่าแรงฉุดรั้งไม่ให้เครื่องบินอ่ะไต่ความสูงขึ้นไป ถ้าไม่เก็บล้อเนี่ยเครื่องบินจะไต่ขึ้นไปได้ช้ามากๆเลย แล้วความสูงเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับเครื่องบินถ้าหากว่าจำกันได้เนอะกรณีของกัปตันซัลลี่อ่ะที่ไปลงจอดฉุกเฉินที่แม่น้ำอ่ะนั่นก็เป็นเพราะว่าในขณะนั้นที่เครื่องยนต์ทั้งสองข้างดับลงอ่ะความสูงที่มีเนี่ยไม่เพียงพอที่จะอ่าเปลี่ยนพลังงานศักย์อ่ะเป็นพลังงานจลน์แล้วกลับมายังสนามบินต้นทางได้ ก็เลยจำเป็นต้องไปลงจอดที่แม่น้ำนะคะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับความสูงก็คือถ้าหากว่ายังคงมีล้ออยู่ทำให้ความสูงสุดท้ายที่บินได้อะน้อยลง และต่อมา เวลาที่เครื่องบินอ่ะบินโดยมีล้ออยู่อ่ะมันก็คล้ายกับเรือที่กำลังพายอยู่ในน้ำแล้วก็ผู้โดยสารอ่ะเอาเท้าอ่ะไปราน้ำอยู่ แบบนี้มันต้องใช้น้ำมันอ่ะที่สิ้นเปลืองมากๆเลย แล้วก็ทำให้เที่ยวบินเที่ยวนั้นน่ะจากเดิมอ่ะตั้งใจจะบินไปที่สนามบินปลายทางอ่ะอาจจะไม่เหลือน้ำมันมากพอที่จะบินไปก็เป็นได้ ส่วนของความสูงและน้ำมันก็เลยเป็นสองประเด็นแรกที่ทำให้นักบินอ่ะต้องบินโดยการเก็บล้อเครื่องบินค่ะ